สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อัปเดตต้นกล้าอายุ สิบหก วันแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูทรงใบทรงต้นแล้วก็รากนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊กนะคะที่เราได้เพาะโดยการที่เราหว่าน นะคะบนหน้าฟองน้ำเลยโดยไม่ได้มีการเพาะในกล่องพลาสติกนะคะตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็อยู่ ในกล่องพลาสติกด้วยนะคะ นี่ ก็แตกต่างกันนะคะคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่ว่าวิธีการที่เราเพาะด้วยนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับ วิธีการที่เราดูแลด้วยนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่นเนี่ยพวกนี้ใช่ไหมคะเราเอาตอนที่เราเอา อ่า อยู่ในถาดตื้นน่ะมันจะมีรากหยิกพอเราย้ายขึ้นมาในอยู่ในกล่องโฟมนะคะที่มี ขนาดความสูงของกล่องเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะมันก็มีรากที่เป็นฝอยแล้วก็ยาวได้ไวแล้วก็ต้นโตได้ไวกว่าด้วยนะคะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ส่วนตัวที่เราเอาวางไว้อยู่ในถาดนะคะก็คือตั้งแต่อายุ ตั้งแต่เราเอาออกรับแสงแดดเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วตัวนี้นะมันอยู่ในถาดตื้นนะคะช่วงนี้หน้าร้อนน้ำมันร้อนนะคะมันเลยทำให้รากหยิกนะคะรากกดนะคะรากแข็งด้วยนะคะอันนี้ก็คือ อายุพร้อมกันแต่ว่าวิธีการนะคะที่เราเอาไว้เนี่ยมันต่างกันนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็ คุณผู้ชมนะคะที่มีปัญหาก็ทำแบบโบก็ได้นะถ้าสังเกตว่ารากเนี่ยมีปัญหานะคะรากหยิกก็ย้ายขึ้นมาอยู่ในกล่องอนุบาลได้เลยหรือว่าย้ายขึ้นมาไว้ในกล่องลึกๆนะคะน้ำลึกๆก็จะได้ รากที่สวยนะคะต้นกล้าของเราก็จะได้โตไวนะคะเห็นไหมทรงต้นทรงอะไรเนี่ย ต่างกันมากๆเลยนะคะมาดูดังรากบ้างเนี่ยรากก็ กำลังสวยนะคะกำลังแตกออกมาจากฟองน้ำอีกนะคะทำไมเนี่ยเห็นไหมคะทำไมโบถึงเวลาเติมอ่า น้ำโบถึงเติมให้ถึงก้นถ้วยนะคะผู้ชมด้วยเหตุนี้นะคะด้วยรากนะคะที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยมาเวลาเขาแทงออกมาจาก ฟองน้ำเนี่ยเขาก็เจอน้ำเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าเรา เอาน้ำไว้ ห่างๆไกลๆจากฟองน้ำหรือว่าห่างๆจากก้นถ้วยนี่พอรากมันออกมาจาก ฟองน้ำแล้วมันไม่เจอน้ำมันก็แห้งใช่ไหมคะคุณผู้ชมรากที่มันจะโผล่ออกมาตรงนี้มันก็แห้งเห็นไหมคะเนี่ย ต้นเล็กๆนี่เราเติมไว้เต็มๆไว้เลยนะคะพอเขาโตมาสักพักเราค่อยปล่อยเขานะคะคุณผู้ชมให้รากอากาศออกมาอันนี้ยังไม่ใช่รากอากาศนะคะคุณผู้ชมก็เป็นรากปกติเป็นรากฝอยของเขานะคะคุณผู้ชม มาดูฝั่งที่โบเพิ่งย้ายขึ้นมากล่องอนุบาลนะคะ ดู รากต่างกันขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมนี่ต่างกันมากๆเลยนะคะเป็น ยังไม่ออกมายังไม่เป็นฝอยนะคะก็ยังมีลักษณะแข็งๆอยู่นะคะคุณผู้ชมคงต้องให้เวลาเขาสักหนึ่งสัปดาห์นะคะรากถึงจะเป็นฝอยเหมือนกันกับกล่องนั้นนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือต้นเท่ากันเลยนะคะอายุเท่ากันนะคะ เนี่ย ใบก็ต่างกันมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ ศัตรูพืชเนี่ยโบยังไม่ได้มีการกำจัดอะไรนะคะคุณผู้ชมตอนนี้โบกำลังสั่งเป็น น้ำหมักมานะคะ สั่งเป็นน้ำหมักมาเพื่อมาลองใช้นะคะ เพราะว่าไอตัวบิวเวอเรียเนี่ยโบก็ใช้เหมือนกันนะคะ เผื่อว่าเออมันราคาแพงเกินไปโบเลยหา ลองซื้ออะไรถูกๆนะคะ มาใช้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือถ้าจะให้โบทำน้ำหมักเองนี่ก็คงจะ ยังใช้ไม่ได้นะคะ <laughs> คุณผู้ชม อันนั้นโบยังไม่เคยทำนะคะ เดี๋ยวต้องขอเวลาลองทำก่อนนะคะ ว่ามันต้องใช้อะไรยังไงแม่บ้านที่จริงๆในอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ให้ลองทำตาม แต่ว่าโบก็ยังไม่ได้ลองเนาะช่วงนี้ เพลี้ยไฟนั่นแหละหน้าแล้งนะเพลี้ยไฟเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม โอเค วันนี้ก็พามาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ วันละเล็กวันละน้อยอัปเดตทุกๆวันนะคะ ดูว่าสภาพผักสภาพต้นกล้าเนี่ย ถ้าเราเกิดปัญหาเราจะแก้ไขยังไง หรือว่าเราบรรเทาอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ใครที่กำลังปลูกพร้อมกันเนี่ย ก็ มาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าต้นกล้าขนาดไหนแล้วนะคะ มีปัญหาอะไรบ้าง แล้วแก้ไขยังไงได้บ้างนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ